อ่าแล้วก็อยากถามอยากถามคุณลุงนิดนึงนะครับ
ครับ
ถ้าสมมติว่าคดีนี้จบแล้วเนี่ยทางคุณลุงจะมีการดำเนินคดีกับ คนที่ใส่ร้ายป้ายสีคุณลุงไหมครับตอบได้ก็ตอบนะครับ
อันนี้
อ๋อยังยังยังตอบ
อันนี้ต้องดูต้องดูว่า
รอให้มันจบก่อน
กับทีมงานทนายเนี่ย
รอให้มันจบก่อนนะครับ
ท่านได้ทำหน้าที่เต็มที่สุด
ไม่ต้องถามก็ได้
ผมตอบแทนกันแล้วกันนะอันนี้ยัง
แล้ว
จะไปถามอะไร
พูดไม่ได้นะครับ
ครับ
ขนาดนั้น
เพราะเป็นเรื่องอนาคตเป็นเรื่องอนาคตนะครับ
ครับ
ก็ก็ต้องขอดูพยานหลักฐานทั้งหมดก่อนว่าเป็นยังไงนะฮะในคดี ครับเป็นเรื่องอนาคตครับเรื่อง
แล้ว
ถามแต่เรื่องวันนี้ก็
อนาคตครับ
ครับอีกคำถามหนึ่งถามพี่ทนายนะครับ
พอ
ครับ
เอ่อ อันนี้อ่านนอกเรื่องหน่อยนะครับ คำที่เขาเรียกกันพ่อพระเอกกับแม่นางเอกนี้พี่ท้นายเข้าใจว่าเป็นลุงพลป้าแตนหรือเปล่าครับผม
โอ
ก็พระเอกหรือ นะ
พ่อพระเอกแม่นางเอกกกอกเนี่ยที่เขาเรียกกันนะครับ
ก็ก็ ไม่ต้องถามทุกคนที่ที่นี่ก็น่าจะรู้ว่าเป็นใครนะผมตอบแทนได้เลย
ไม่ถามนะครับ
อืม
นะ
ใช่
ทีนี้เรื่องนี้ผมว่าไม่น่าถามเลย
นะ
ใช่แล้วไม่ต้องถาม
ตรงนี้ก็รู้หมดแล้วเป็นใคร
ตามที่
ครับผม
พี่อิสระ
ก็เข้าใจว่า
ก็อยาก
กลับแล้วกันว่า
ว่ายังไงว่าใช่
แสดงพี่อิสระอยาก
อยากทราบจากปาก
จะให้จริงๆใช่ไหมเออจะ
ไม่ใช่
โอเค
รู้
อยากอยากอยากทราบจากปากท่านทนายเพราะท่านทนายไม่ค่อยได้เล่นโซเชียลครับผม
คือไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ๋อมัน มันแล้วแต่ความคิดนะแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนไปนะฮะอันนี้ผมบอกไม่ได้ว่า
ครับผม ครับ
รู้อยู่แต่เราไม่ไม่สามารถตอบได้
ใช่หรือไม่ใช่อะไรยังไงนะ
ครับ
ครับ
ขอให้
อยากให้ทนายฝากถึง เอฟ ซี ลุงป้าหน่อยครับที่ติดตามวันนี้ครับ
ขอขอให้ให้เป็นวิจารณญาณแต่ละคนกันแล้วกันว่ายังไงนะครับ
ครับ
ครับ
เพราะข้อเท็จจริงมันมีอยู่มันมีทั้งจริงและเท็จนะฮะในโลกโซเชียลของเรานะฮะต้องระมัดระวังในการฟัง
ครับผม ครับผม ครับ
ในการรับฟังในการให้ความเห็น
ครับ
นะครับ
เป็นการมีความหมายนะ
ครับรวมรวมถึง
โปรดติดตามตอนต่อไป
รวมรวมรวมถึงการให้ข้อมูลต่างๆของ เอ่อ YouTube หรือว่าทาง เอฟ ซี หรือว่าทาง
สวัสดีทุกท่านนะครับ
พี่น้อง YouTube ทุกคนด้วยให้ระมัดระวังในการเสนอข่าวนะครับ
ครับ
ครับ
อย่าคาดคะเนหรือมโนเอง
ครับ
นะฮะ
ครับ
ถูกต้อง
ถ้าเราถ้าเราไม่ ถ้าเราไม่แน่ใจก็อย่าไปลงข่าวดีกว่านะ
ห้ามเดานะครับเอฟซี
บางครั้งเรื่องคดีเป็นหมิ่นประมาทอะไรได้ตรงนี้นะฮะ
ครับ
ตรงนี้ก็ ในส่วนของคดีคือ รายละเอียดที่ท่านพิจารณาศาลท่านพิจารณาก็ไม่อาจเปิดเผยได้นะครับยืนยันไว้เลยคือถามวันนี้ก็เหมือนเดิมพรุ่งนี้ก็เหมือนเดิมก็จะลักษณะแบบนี้ เพียงแต่บอกว่าวันนี้เสียพยานได้กี่ปากนี้ได้นะฮะที่เหลือพยานอีกเยอะเหลือเยอะ ครับต้องต้องต้องสู้คดีต่อไปครับ
คนอื่นนะจะพูดเกี่ยวกับเรื่องคดีเป็นเรื่องของเขา
ครับ
จะเป็นละเมิดอำนาจศาลศาลหรือก้าวล่วงอำนาจศาลน่ะเป็นเรื่องของเขาเขารับผิดชอบของเขาเองแต่ทีมของพวกเราเนี่ยอย่าไปก้าวล่วง
ครับ ไปก้าวล่วง
ครับ ไปเสนอเองหรือคิดตัวเองหรือคาดคะเนหรือว่าจับบางคำพูดมาแล้วมาเสนอข่าวต่อเติมยอดหรือต่อเติมข่าวให้เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาอย่าไปทำนะมันไม่ถูกต้องครับผมครับ มีอะไรจะเพิ่มเติมไหมครับมีลุงพลมีอะไรจะขอบคุณ
ก็เดี๋ยวให้ดูให้ทนายพูดเลยครับฝากถึง
YouTube หรือเอฟซีไหม
เอฟ ซี หน่อยครับ
นะฮะ
ฝากถึง เอฟ ซี ลุงป้าหน่อยครับที่มารออยู่ตรงนี้ครับ
อ๋อ เอฟ ซี ลุงป้า ก็ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ของคุณลุงพลป้าแตนทุกท่านนะฮะ ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่เป็นกำลังใจให้คุณป้าแตน และก็เป็นกำลังใจให้ทีมทนายกำลังสีนะครับในส่วนของทีมงานทนาย ก็จะรวบรวมพยานหลักฐานสู้คดีอย่างเต็มที่ครับ